รวมพลคนแก่คนแก่อยู่ข้างเด็กหรือเปล่า
อ้าว
จริงคนแก่เนี่ยเนียนมากเลย
พอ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 
จริงอ่ะดูเนียนกับเด็กมากเลยนะ
ผมเป็นเด็กครับผมเป็นเด็ก
เด็กก็เนี่ยเด็กเด็กแล้วก็เด็กเฮ้ยอันนี้แก่ตอนเล่นแก่แบบผสมกันไง
โอเคเราเรา move เรา move มา
มูฟไป
move move มา move มา
มูฟมูฟเฮ้ยอย่านั่งเดี๋ยวเขาเอาเก็บ
โอเค
เป็นครูอะเขาไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นครูนะเนี่ยคนแบบนี้
โอ้ครูหลายคนก็เป็นสภาพแบบนี้เหมือนกัน
ไม่ ครูสภาพติงตอง
เอ้านั่นก็เรื่องจริงอยู่ ก็ไม่ได้ปฏิเสธ
ครูติงตอง ติงตองไอ้พลอยเลยไม่อยากมาเพราะเจอคนไม่อยากเจอคนติงตอง
ร้อนอ่ะ อ้าว
อืม
ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เป็นมานานแล้ว
อืม จริงเหรอ
ใช่ เป็นคนไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่
ไม่ ไม่เต็มสตังค์
ใช่ บัญชีก็มีไม่เต็มเหมือนกัน
Background background ข้างหลังโอ้โห
สวยมากเลย
background สวยมากอะดูดิ ถ้าป๊าใส่ชุดไทยนะโอ้โห
คือ
ชุดไทยแบบไหน
เออ
บรรยากาศบรรยากาศกลมกลืนเลยอะดูดิ
ใช่ แต่วันนี้ป้าใส่ชุดขาว
ทำไมตัวล่ามที่สองคนเลยเนี่ย
อ้าว
เออ
เฮ้ย คนเดียวดูผิดหรือเปล่า
ตัวนี้แน่
เฮ้ย ตัวนี้
ตัวนี้ น้องก็แซวพี่ไม่ดูเลย
โอ้ยอยากไม่อยากจะพูดว่าพี่ชอบแกล้งน้องมาก
เฮ้ยใช่เหรอ กูเดี๋ยวโดนมึงแก
เนี่ย หลักฐานมีนะเนี่ยเขาบอกว่าพี่ชอบแกล้งน้อง
ผมถูกใส่ร้าย
ฉันกลัวเหมือนกัน ฉันกลัวเหมือนกันนะจะเป็นครูคือแกล้งเด็ก
ผมถูกใส่ร้าย
คือครูจะแกล้งเด็ก
เดี๋ยวให้เกรดศูนย์ไม่ให้หมดเลย
จริงจริงเหรอครูให้เกรดศูนย์เด็ก
อยากได้เกรดสี่มาห้องพักกูอย่างเดียว อุ้ย
ห้องพักหรือห้องหรือหรือห้อง
ห้องพักห้องพัก
นึกว่าห้องปกครอง
มาแก้มาแก้ศูนย์แล้วเอาเกรดสี่
นึกว่านึกว่าห้องปกครอง
ป๊าเชื่อไหมว่าไม่ได้นอนจริงๆเนี่ย
นอนกี่โมงไม่ได้นอนเลยเหรอ
ตั้งแต่เที่ยงคืนเนี่ย
ทำไม
ดีดค่ะ
รายการข่าวเจ็ด
นั่นไงไม่จบอีกไม่จบอีกนี่ก็แซวไปเรื่อยแซวป้า
ต้องมาจากไหนเนี่ยจะผิดคนไหมเนี่ย
แฟนแฟนแก่กว่าป้าป้าปีถามปีเอง อุ้มเด็กสิบเก้า
เนี่ยมีข่าวว่าปาฟ้าแบบฟ้าไปหลอกตำรวจมาอะไรเงี้ย
รักคอ
เอาใช่แล้วเรื่องจริงอยู่
ไปไปเล่นไปเล่นของหลวง
บอกว่าจะจ่ายตังค์ห้าร้อยแต่ไม่ได้จ่าย
มันไม่เหมาะกับ
เนี่ยโดนปรับไม่ยอม
ไม่ ไม่ใช่
เนี่ยเขาเลยตามเลยเนี่ย
อะไรจะตามอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ป้าป้าป้าล็อกตัวล็อกตัวล็อกตัวแขนผู้หญิงอ่ะอันนั้นอ่ะ
ที่จริงอ่ะ แต่ว่าประชากร
แล้วก็ถูกจับ
มีมี
<laughs> แล้วก็แจ้งข้อหาจริงมันมีข่าวเมื่อเช้าคนยี่สิบเก้า
คิดว่าเยอะกว่านะ มีเยอะกว่านี้อีก
แต่ได้
เยอะสุดคือสองแสน
ใครไม่ใครว่าจำไม่ได้แต่ว่าแถวเกิดแถวสนทุ่งครุ
เยอะกว่าตัวอำเภอเมือง แล้วก็เจริญด้วย
ทุ่งพุธนู่นพระรามสองเลยนู่นน่ะนะ
เออใช่แล้วเขาแล้วเขามัดมัดอืมฉันนึกถึงป้าตอนแรกคนแรกเลย
เอ้า ทำไมเป็นเราอะเราไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้น
เพราะว่าฉันเพอฉันเพอเมื่อคืนก็นอนไม่หลับ แต่ตื่นมาเตะตื่นตื่นมาตื่นเต้น ตื่นเต้นว่าจะเจอป้า
ตื่นแล้วก็มาเต้นเลยนะ
ไม่ใช
ถ้าผมว่าตำบลหนึ่งห่างจากอ่ะห่างจาก
่
โหดี
ตื่น
ตัวอำเภอประมาณสามสิบกิโลเนี่ย
จัดเลยนะตื่นแล้วก็มาเต้นเลยเนี่ย
ตื่นตื่น
ก็ว่าอยู่ทำไมไม่นอนดีดนี่เอง
เป็นกิ่งอำเภอได้ยัง
เออดีจริง
ไม่ใช่ไปแง้งแง้เสาไฟต่อมาเนี่ย
แยกได้ยัง
อ่ะเดี๋ยวไปปีนเสาไฟเดี๋ยวบางบางใหญ่ก็ได้
เนี่ยเอาปีนนี่เลยเห็นเห็นเสาไฟข้างล่าง
ไม่เอาไม่ใช่พระปีนเสา <laughs> เพิ่งดูพระปีนเสามา
นอนมาเต็มอิ่มด้วยบอกเลยตอนเนี้ยหัวไวจัด
สมมติว่า
อ๋อเป็นคนนอนเยอะ
ได้นอนเยอะ
สมมติว่าเปาเป็น
แต่อย่านอนเยอะเลยป่ะ
ผมเป็นคนนอนไวอะนอนสองทุ่มครึ่ง
และพี่เป็นตำบล
แหมร้องเพลงทุกวัน
ตื่นสามทุ่ม เออนอนสอง ทุ่มตื่นสามทุ่ม
จะไปเป็นไม่ต้องไม่ต้องเล่นหนังกับเขาแล้วนะจริงๆร้องเพลงเหอะ
อ้าว
เห็นร้องอยู่นั่นแหละ
พอบอกร้องเพลงเนี่ยก็จะมีบอกว่าไปเล่นตลกเถอะไปเล่นทุกอย่างอะใช่ป่ะ
อ้าวเฮ้ยจริง ไม่คนร้องเพลงได้อะเล่นตลกได้คือปกติค่ะ
ไม่เราเป็นนักร้องเราไม่ใช่ตลก แต่คนชอบเข้าใจผิด
เขาสมัยก่อนคนเป็นตลกอ่ะเขาร้องเพลงกันทั้งนั้นแหละอย่าคาดหวังอะไรเยอะ
ตลกร้องเพลงเหรอ
จริง ไปดูได้เลยฉันเด้งดูอ่ะ คนสมัยก่อน
แสดงว่านนทนนท์ก็เป็นหนึ่งในนั้น
นั่นก็คือปาโตล่า
ฮะ
ควาย ควายกิโล
หกสิบแปดแต่ควายไม่รู้เท่าไหร่
โอ้ควายน่าจะร้อยโล คนหกสิบน่าจะไหวอยู่
น่าจะหนัก ปูนทั้งแท่ง ไม่ใช่ไม้
เนี่ยป้ามีพัดลมแล้ว ฉันไม่ต้องเอาพัดลมมา ไอพรมันสั่งเสียบอกผมว่าอะไรรู้ไหม มันสั่งเสียบอกผมว่าอะไรไหมป้าหนึ่งให้เอาพัดลมมาสองให้ถ่ายคลิปป้า
คลิปอะไรอะ
คลิปอะไรก็ได้ สั่งเสียมาอยู่สั่งเสียแต่เมื่อวาน
มันเล็ก แรงได้แค่นี้เหรอ
อ่ะ
ไม่ขอบคุณมากครับ
พัด
เอออันนี้อันนี้อันนี้น่าจะดีกว่าเยอะเลย ดีกว่า
คือคือเขาสั่งเสียมามาให้เอาพัดมาเพราะว่าป้าเป็นคนขี้ร้อนกับ power bank
เออขี้ร้อน
เขาบอก ไอพอบอกว่าอะไรรู้ไหมพี่พี่ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรสักอย่างเต็มพร้อมเลย ยกตัวยกเว้นตัวกับหัวใจ
ขอแค่พัดก็พอ
โอ้ไม่จริงหรอจริงเหรอไม่จริง
เอาเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งกาแฟ แค่นั้นอะสองแก้ววันนี้สองแก้วเลย
อ่ะ ฉันกินฉันกินกาแฟใส่นมไม่ได้ไม่ใช่เลยเหรอฉันฉันเป็นคนหัวใจเต้นไว
แพ้นม
แต่ถ้ากาแฟธรรมดาใส่กินได้
แพ้นมวัว
เอ้ยของฉันไม่แพ้แต่ว่าของฉันน่ะแต่ของฉันเริ่มเริ่มเริ่มไม่ย่อยแล้วเอนไซม์ไม่ย่อยแล้ว
แก่แล้วไง
เอ้าฝาแฝดกันนะเนี่ยแฝดพี่แฝดน้องนะ
แก่แล้วไง
หน้าล็อกอายุอะค่ะ ล็อกอายุนะป้าหนูอะหน้าล็อกอายุ
ไม่ก็ไม่เถียง
ฮะ
ไม่เถียงหรอก
ป้าป้าหนูอะสิบสี่ป้าตอนอายุสิบสี่ป้าก็น่าจะล็อกอย่างนี้แหละ
เนี่ยโกงอายุ เออก็ใช่ก็แบบนี้เลยไม่เปลี่ยนเลย ตีนกามาตั้งแต่มสองแล้ว
บ้าไม่ใช่แล้วอันนั้นเขาเรียกว่าริ้ว
โอ้โหไม่ต่างกันหรอก
ริ้ว ตีนการนั้นไม่ใช่กับคนอายุเยอะๆ อันนี้ไม่ถึงยี่สิบหกเองทำไมหน้าไม่หล่อเหมือนโชกุนนะ
นั่นน่ะดิโชกุนเขาสวย
อืม โชกุนป้าโชกุน
เบาอยู่เบาอยู่
พี่โช
คนจะแตก
นี่
ไปเปล่า
เธอเนี่ยเขาบอกว่าเธอสวย
ไปเปล่าร้อนเลย
แต่ว่าถ้าแตกก็จ่ายคนเดียวนะ
ฮะ
เป็นไม่ได้ตัวสองคนน้ำน่าจะควายรับไม่ไหวมั้ง
ไหวแหละมั้งมันเป็นปูน
ควายรับไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมันไม่ได้หนานี่หว่า มันบางข้างในมันโหวงอ่ะ
ใช่
เห็นไหมคนฉลาดเขารู้นี่ค่ะ
นี่ไงเขาไง
คอหนึ่งกับคอสอง
ฮะ
ควายหนึ่งควายสอง
สองสองพอหนึ่งและสองใช่ไหมที
นู่นไงสาม
ใช่ไหม
เออออกไปก่อน
นู่นไง
อะไรก็ไม่รู้
ง่ายไง
ช่วงนี้ฉันดูสปอนบอสแปร์แพนใกล้คริสต์มาสแล้วไง แล้วแล้วฉันอ่ะ ฉันเพ้อถึงเธอกับเพอยายเฟียสอยู่เมื่อคืนอ่ะ
ป่วยผมป่วยผมเพิ่งหาย
เพ้อเพ้อว่าเธอจะมาฆ่าฉัน แล้วเฟียสมาช่วย
อันนี้ไม่ได้เรียกเพอแล้วอันอันนี้เรียกว่า
แค้นส่วนตัวเหรอ
ถ่ายรูปให้แฟนต้า
มา เอาตรงไหนอะ
อันนี้ล่ะ พยักพยักขาพยักขาพยัก
ไม่พี่ตา
อ๋อ
ใช่แล้ว
เนี่ยฉันอยู่แถวนี้แหละเพราะเลยไม่กี่คน
ร้อนไหม ร้อน
เห็นเฟียสแล้วก็เย็นลงเฮ้ยเห็นพี่ตาแล้วเย็นลง
อ่าแล้วเห็นไม่เย็นแล้วเหรอ
ร้อน ฉันฉันบอกกับยายมอสว่า อย่าทำอะไรเฟียสนะ ให้ให้ยายตาทำคนเดียว เพราะว่ามันให้มันบ้าอยู่เพราะยายมอสอะมันบ้าของมันอยู่แล้วปล่อยเถอะ
รูปได้ไหม
เหลือ
นี่นี่นะคะ จะเป็นครูนะคะจะเป็นครู
เฝาเฝาเฝา
ได้ผมเป็นพยาบาลไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ในเรื่อง พยาพยาบาลรักษาฉันได้จริงเหรอ
หลายคน ตอนแรกนึกว่าอ่านว่าเขวาใช่ไหมเฝาเฝาเฝา
แล้วมันเป็นพยาบาลได้ยังไงที่ฉันงงมากในเรื่องคือน่าจะเป็นครูเพราะว่าคนจะเป็นพยาบาลมันต้องเป็นครูด้วยนะ
ไม่ไม่ไม่ต้องเรียนครูก็ได้เป็นพยาบาล
ไม่ในเรื่องอ่ะต้องเป็นครูนิดนึงเขาครูที่โรงเรียนฉันเขาเป็นทั้งครูเป็นทั้งพยาบาลเป็นทุกอย่าง เป็นตั้งแต่สักกระเบือยันนายก
โอ้โหนายกเลยเหรอ
อืม
อะไรครับ
ดูแลนักเรียนอ่ะลิงนักเรียนแบบเนี้ย ดูแลต้องดูแลให้ดีด้วย นักเรียนนัก
ใช่ผมดื้อมากดื้อมาก
ใช่ดื้อจริง
ไม่ใช่รูปบ้างเหรอ
น้องเขาโดนปลาตัวล่าแย่งยังไม่พอยังจะไปเท้าเท้าตอนเขากินอีกน้องอ่ะหน้าแดงแล้วหน้าแดงไม่ใช่อะไร
เออ เอ๊ะก๊อบแก๊บเราไป เราถ่ายไปยังยังเนาะ
เนี่ยเหรอ ยังยัง
ยังยังยังเออให้น้องกินไปก่อน
คือน้องคือน้องอ่ะหน้าแดงไม่ใช่ตื่นเต้นหรือเขินอะไรเผ็ด
มันเผ็ด มันเผ็ดค่ะ
ดู
เหลือใครคนนั้น
พี่ตาเต้นเพลงนี่ดิ
ป่วยเออป่วยเก่งไม่ได้
คนนี้เต้น
แต่ว่าไม่คนคนดูแล้ว